กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันกันเช่นเคยครับพี่กับในยามเย็นๆนะครับนะวันนี้นะครับนะสนใจเบอร์โทรไลน์ดีครับ 0620890157 ครับ ย้ำอีกครั้งครับ 0620890157 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจรายการใดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับนี่สแกน QR Code ครับ มีสมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะนี่ครับการันตีส่งของจริงตรงตามปกนะครับพี่วันนี้ก็มีสักประมาณ10กว่ารายการครับพี่ๆครับ นี่นะครับนะมันได้มา1ชุดในบ้านหลังเดียวกัน นี่ครับบ้านหลังเดียวกันนะพี่นี่เป็นสมเด็จแล้วก็มีลูกพายขาวดำหลวงพ่อกล้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับรายการที่1ครับนี่รายการที่1สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานคู่ครับพี่ นี่ครับ พิมพ์ฐานคู่วัดระฆัง เนื้อแก่งๆครับพี่องค์นี้ครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับพี่นะพิมพ์ฐานคู่ครับองค์นี้ครับ หมายเลข1กันในยามเย็นๆครับพี่สนใจรายการไหนครับ นี่ครับหมายเลข1หมายเลข2ครับนี่ นะครับเนื้อสวยมากๆครับพี่องค์นี้ครับเนื้อหนึบหนับเลยนะครับนะเป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับเป็นฐานแซมวัดระฆัง เนื้อหนึบหนึบครับองค์นี้ครับ นี่ครับพี่นะครับแล้วก็มีคราบ นะครับนะคราบฝุ่นคราบอะไรติดนะครับนะให้เป็นปื้นดำๆๆเนี่ยครับ หมายเลข2ฐานแซมวัดระฆังเนื้อหนึบสวยเก่าครับตรงนี้ครับ หมายเลข3เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาดีอีกหนึ่งองค์ครับพี่แน่ นะครับนะเนื้อหาดีอีกหนึ่งองค์ครับ หนึบหนึบหนับหนับ วัดระฆังเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับพี่ๆครับ วันนี้ก็ได้มานะครับแล้วก็ได้มาก็แบ่งปันกับพี่ๆเหมือนเดิมนะครับนะได้มาก็ไม่มากครับพี่ ไม่มากเท่าไหร่ครับเนี่ย หมายเลข3นะครับ หมายเลข4นี่ครับ หมายเลข4นี่เป็นพิมพ์ทรงเชียงแสนครับพี่เป็นพิมพ์ทรงเชียงแสนนะ วัดระฆังครับ เนื้อสวยนะครับพี่นะครับลักษณะแบบเนื้อหนึบๆหน่อยนะครับพี่นะนี่ครับ มีความสวยงามไหลกว้างยกๆหน่อยนะครับนะ หมายเลข4นะครับพี่หมายเลข4ต่อไปครับหมายเลข5หมายเลข5เป็นฐานแซมใหญ่นะครับนะวัดระฆังครับพี่ นี่ครับมวลสารหนึบๆครับ นะครับพี่เนื้อสวยหนึบหนับครับพี่ตรงนี้ เนื้อสวยฉ่ำมากๆครับ เนื้อหามีความเก่าหนึบๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อสวยมากๆครับพี่หมายเลข5ต่อไปหมายเลข6หมายเลข6นี่จะเป็น เนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินครับเป็นซุ้มกอ นะครับเป็นซุ้มกอสองหน้าครับพี่นี่ น้องก็ไม่เคยเจอนะพี่นะนะครับนี่น้องก็ไม่เคยเจอ เนื้อสวยครับพี่ นี่ครับแร่ดอกมะขามลอยๆเลยนะครับพี่นะแร่ดอกมะขามลอยๆนะครับนี่น่าจะเป็นซุ้มกอทรงเครื่อง นะครับ นี่ครับนี่น่าจะเป็นซุ้มกอทรงเครื่องนะสวยๆนี่ครับ หมายเลข6ครับพี่ <coughs> หมายเลข7เนื้อหนึบหนับครับพี่แก่น้ำมันต่างอิ้วเกาะขอบตัดครูดครับ เนื้อสวยหนึบๆมากๆครับพี่นี่นะครับนะร่องรอยคราบตะไคร่น้ำครับ เนื้อหนึบหนับมากครับพี่โอ้โหนี่ครับ หมายเลข7หมายเลข8นี่ครับองค์นี้เนื้อแก่งนะครับนะออกมีแตกลายงานะครับพี่ๆครับนี่ นะครับเนื้อแก่งครับองค์นี้มีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเนี่ยเป็นคราบอะไรไม่แน่ใจ นะครับพี่นะ หลังเรียบเนียน รอยปีแยกครับ ธรรมชาติเดิมๆครับพี่นะครับนะก็ได้มาแบบบ้านๆมาแบ่งปันกับพี่ๆเหมือนเดิมนะครับ หมายเลข8ครับ หมายเลข9นี่โอ้โหองค์นี้เนื้อสวยนะพี่นะเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยเลยครับ มวลสารเยอะ มากๆครับพี่ครับองค์นี้ ได้ไปต้องถือว่าสุดยอดครับพี่ใครไวใครได้แล้วกันนะครับนะเนื้อหาสวยๆนะครับนะใส่กรอบใส่ตลับดีๆนะพี่โอ้โหนะครับนะเก่าแน่ๆนะครับนะเนื้อหาเนี่ยมีความเก่ามากๆครับ นี่ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลข9ต่อไปหมายเลข10หมายเลข10รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่จังหวัดพิจิตรครับ องค์นี้เม็ดเดือดเม็ดผุดนะ นี่ครับพี่เม็ดเดือดเม็ดผุดสวยๆเลย นะครับเนื้อโลหะนี่นะครับเป็นตามุ้งเลยนะครับพี่นะบอกถึงอายุนะครับนะ นี่ครับ ของโลหะเลยนะครับพี่นะเป็นรูปหล่อโบราณครับพี่นี่เม็ดผุดเม็ดเดือด กุญชอตะไบครับ หมายเลข10หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ หมายเลข11 สมเด็จพิมพ์ทรงพระประธานวัดระฆัง องค์นี้แบบสภาพแบบผิวฝุ่นติดผิวด้านนอกเลยนะครับพี่นะสภาพแบบฝุ่นติดผิวด้านนอกนะครับนะ ลักษณะเสียนกลมมนสวย นี่ครับเส้นผ้ารองนั่งครับ พิมพ์ทรง พระประธาน เนื้อหาสวยๆหนึบๆสไตล์วัดระฆังนะพี่นะนะครับนี่ พิมพ์ทรงพระประธานนะพี่หมายเลข11หมายเลข12ภาพถ่ายขาวดำตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตาราม มีมาแบ่งปันอีกหนึ่งองค์ครับพี่เลี่ยมวินเทจ ไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีได้นะพี่นะเลี่ยมลักษณะนี้ครับเป็นภาพถ่ายขาวดำบานเล็กนะพี่ นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ เลี่ยมวินเทจสีเขียว หมายเลข12หมายเลข13นางพญาพิษณุโลกเนื้อดิน เนื้อดินนางพญาพิษณุโลกองค์นี้ครับพี่ดูนี่ครับ เนื้อหาสวยเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับพี่ พิมพ์อกนูนใหญ่องค์นี้ครับ หมายเลข13ครับ เนื้อหาสวยนะพี่นะแบบว่า มันๆเลยนะครับปกติเนี่ยแบบฝุ่นเกอะเลยนะพี่นะน้องเอามาลองเช็ดหน่อยนะครับเนี่ยเจ้าของก็เช็ดไปหน่อย นะพี่นะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าพระอะไรแบบฝุ่นมันเกาะจัดนะครับพี่ เขาก็เลยลองเช็ดดูนะพี่โอ้โหเนื้อสวยครับ นี่ครับต่อไปหมายเลข14ครับ หมายเลข14นี่เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับนะเป็นพิมพ์ทรงเจดีวัดระฆังครับพี่ นี่ครับมีคราบแดงๆน้ำตาลน้ำตาลครับพี่ นี่ครับเหมือนมีการพอกอะไรไว้นะพี่นะนี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีวัดระฆังนะครับพี่นี่ครับ เนื้อหาสวยเก่ามากๆครับพี่ องค์นี้มาพร้อมตลับนะครับพี่นะ ทรงเจดีวัดระฆัง เนื้อเก่ามากครับ มวลสารสวยๆเลยนะครับพี่นะเนื้อขาวๆเนี่ยนะครับนะแต่มีความหนึบครับพี่ นะครับมีความหนึบความแก่ง พิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังหมายเลข14หมายเลข15โอ้โหครับพี่องค์นี้นะครับนะมีค่าแป้งโรยพิมพ์ครับ นะครับเส้นบังคับพิมพ์ นี่ครับ มีค่าแป้งโรยพิมพ์ติดนะครับนะเนื้อหามันหนึบ มวลสารเยอะครับ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยนะนี่ครับเนื้อหนึบหนึบหมายเลข15หมายเลข16นี่ครับหนึบอีกหนึ่งองค์ครับพี่ เนื้อหาหนึบสวย หลังกากหมาก ขอบตัดครูด ร่องรอยตะไคร่น้ำครับพี่เป็นจุดเป็นจ้ำนะนี่ครับ เนื้อเก่าครับพี่องค์นี้หมายเลข16นะครับนะ เนื้อเก่ามากครับพี่ลงกล้องไปเนี่ยโอ้โห นะครับสถานเลยพี่ ต่อไปหมายเลข17 17พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับพี่โอ้โหนี่ดูดิพี่นะครับ วัดระฆังองค์นี้ครับพี่เก่ามากครับนี่นะครับเนื้อหาครับส่องให้ได้ชมส่องให้ได้ดูครับพี่ เก่าจริงๆนะครับนะ เป็นฐานแซมนะครับพี่นะฐานแซมวัดระฆังครับพี่นี่ครับมีคราบดำๆเหมือนเขามีพอกอะไรไว้นะครับพี่นะ นี่ครับดูมวลสารนี่พี่ โอ้โหนี่รากนี่ก้อนอะไรครับนี่ มวลสารบึกๆครับองค์นี้สวยฉ่ำมากเลยนะพี่นะ นี่ครับพี่ เก่ามากๆครับหมายเลข17นะครับวันนี้ก็มีมา17รายการครับพี่ก็พอได้แบ่งปันกันนะครับนะพอได้แบ่งปันกันนะครับก็ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับ 0620890157 ครับ 0620890157 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจรายการใดติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับน้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยครับ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยครับพี่นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะครับ ในยามเช้าของวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันหยุดของพี่ๆหลาย ๆ ท่านครับ ก็ ขอลาไปก่อนครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ